สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกคนค่ะ ยายมาแล้วเด้อ ยายมาแล้วเด้อยายฝันแล้วยายฝันแล้วยายก็เลยคิดฮอดยายก็เลยสิมาเว้าสู่ฟัง เว้าสู่ฟัง ฝันคักฝันแน่ฝันเป็นตาย้าน ฝันเป็นตาย้านฝันเป็นตาว่ามันแม่นความจริง ฝันเป็นตาย้านแท้ๆดิเด้อ ฝันที่แรกมันฝันว่าจังซี่ ฝันที่แรกมันฝันว่า บักหนึ่งมันผีเนาะเป็นผี ตายแล้วล่ะเขาตายแล้วเขาตายแล้วเขามามาหา มาหาละเหน็บเงินไปหาร้อยใส่หูมานี่เหน็บเงินไปหาร้อยใส่หูมา เอ้ามึงเป็นหยังจังเหน็บเงินไปหาร้อยใส่หู ก็เลยเว้าขึ้นว่า อัน เขาสีไปเขาเอาไปครึ่งหนึ่งหรือที่บอกว่าสีเขาเอาไปครึ่งหนึ่งหรือที่เนี่ย เหลือครึ่งหนึ่งเหน็บอยู่หูเนี่ยว่าซั่นเหลือครึ่งหนึ่ง เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเหน็บอยู่หูเนี่ยว่าซั่นเนี่ยก็ เพราะว่ามันเว้าแล้วมันก็เป็นลางๆจางไปแล้ววันนี้ยายก็เลยฝันต่อดิเนี่ยฝันต่อว่า ฝันต่อว่า มี มีอีหยังมาแต่เทิงฟ้าไหมอีหยังเขาเอิ้นอีหยังล่ะ ก้อนบักใหญ่สิว่าลูกอุกกาบาตก็บ่แม่นสิว่า คือจังอั่น บั้งไฟ
ผีพุงไต้เขาเอิ้น
ผีคือจังบั้งไฟผีคือจังอั่น
ผีพุงไต้
ดาวหางคือจังผีพุ่งไต้เอียงจังซี่ แต่ว่าใหญ่บ่น้อยดิส่ำโอ่งพู้นเดะ
ลุงลุง
ส่ำโอ่งมังกรพู้นเดะให้ว่าวืดวืดมาแต่เทิงฟ้า วืดวืดเป็นเปลวไฟมีจักว่าจักสี
เดี๋ยวจอ
สีสิวสีแหล่สีแดงสีมีซุสีให้ว่า พาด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 ห่อมาเลยห่อลงห่อลงมา ห่อพาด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 ห่อลงมาเป็นตาย้านตาย้านห่อ ห่อลงมามีดวงดวงทอโอ่งนี่ไหม ดวงทอโอ่งมังกรนี่ไหม บัดนี้เพราะว่าห่อลงมาเพราะว่าฮอด
คัน
ใกล้ๆแผ่นดินมัน
มือ
แล่นมัน
ให้ยายน้อยไป
พุ่งต่ำเฮียนหลังนั้นเลยพุ่งต่ำเฮียนหลังนั้น
ยายน้อยมาแล้ว
เมื่อไหร่
เฮียนหลังนั้นแบบว่ามุงหญ้าพะนะแต่ว่าบ่แม่นมุงหญ้านี่มุง
ร้อยเก้าห้า
ให้มันสองร้อย
สังกะสี แม่นผู้รักความจริง
ให้กำไรบาทนึง
แต่ว่าในฝันว่ามุงหญ้า
อ๋อขึ้นแล้วเหรอ
ต่ำ พุ่งเขาเลยพุ่งพุ่งเขาใส่เฮียนหลังนั้น
ขึ้นอีกแล้วร้อยเก้าเก้า เมื่อนั้นยังร้อยเก้าห้าขึ้นอีกแล้ว
ไหม้ฮะน่ะไหม้บึ้มเลยฮะน่ะ เพราะเพราะว่าไหม้ เพราะว่าไหม้มันมอดเอาเองเด้น่ะมันเป็นมอดเอาเอง ยายเป็นแลนเขาไปเอากองเขายายยัน มันบ่เป็นเฮียนยายนี่ยายเห็นแลนฟ้าวแลนไปไปเอาอุ้มเอากองเขาก่อนหมู่เลยยายไปอุ้มเอากองเขามากองเขาใหม่ๆยายอุ้มออกมาเลยพะนะกองเขา ยายอุ้มเอาบัดนี้ ยายเอามากองไว้กองไว้กองไว้กองเขายายบ่ได้กินเนาะป๊าด มันไฟอย่างมันสิไฟโผดไฟเปิ่นเป็นตาย้านให้ว่าพุ่งมาเลยพุ่งมาพุ่งมาพุ่งมาต่ำเปี้ย
มีกินหอม
เขาเฮียนหลังนั้นไฟไหม้วึมเลยพอพอไฟไหม้วึมเลย
แม่แม่
มันละมอดเอาเองอยู่
เอาตั้งมือเสาคันแห้งบ่แม่นไปเลย
บัดนี้ ยายก็เลยยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาบ่ทันเว้าให้ผู้ใดฟังยายบ่บอกผู้ใดฟังจักคน
เบิ่งบ่ออก สิเป็นแรงเป็นแรง เก่ามือเป็นแรง
บัดนี้ยายเลยไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่น สี่หนึ่ง หมู่สาม ลางนี่ยายว่ากันแม่นออกแม่นออกลางเลขตัวนี้เพราะว่าพุ่งมาทางฟ้าลงมาที่ดิน
เรียกว่าฮอดหมู่เดี๋ยวบอกแต่บ้านเลขที่มันสิสับสน
อืม นั่นล่ะ ก็ซื้อสี่หนึ่งลดแล้วเนาะ
เออ
ไปซื้อแล้วหนึ่งสาม
คันที่ซื้อก็ซื้อสี่หนึ่งลดแล้ว สามนี่สิเอาบ่ซั่น
โอ้ยบ่เว้าดอกหมู่นั้นหมู่นี้บ่บอกไปไกลปานนั้นดอกตีกัน
เอาแต่สี่หนึ่งลดแล้ว เว้าซื่อๆเว้าให้ฟังซื่อๆ
ฝันว่าเรื่องฝัน
หมู่สองฝันอยู่หมู่เก้าฝันอยู่หมู่สาม
เว้าเป็นแนวทางเอาแต่ เอาแต่ผู้เพิ่นสิเอาแล้วเอาแต่เพิ่นสิเอาจังไดแล้วเนาะลูกหลานเนาะ เอาแต่สิว่าสิซื้อจังไดแล้วแต่ว่าเฮาเว้าเรื่องฝันให้ฟัง
บ่ฝันมัน
บ้าจังหวัดคัน
ฝันว่าจังซี่ว่าให้ว่าเป็นดวงไฟบักในพุ่งมาเลยพุ่งต่ำเฮียนหลังนั้นเลย
สิถือเลข
แต่กี้ยายฝันนั่นว่าเครื่องบินตกลงเฮียนเพิ่นออกฮอดสามตัวพุ่นนี้
เจ้าสิเบิ่งตัวใดเอา
สองเจ็ดสองออกฮอดสามตัว
นั่งเก่าแฮง
งวดนั้น
คันบ่ได้คันธรรมดาคัน
มือเป็นผี
บัดนี้ฝันว่าไฟ
มึงไปไปนี่มันพัน
ไฟคือยังเป็นแบบดาวหางเป็นแบบผีพุ่งไต้อยู่เลยแต่
แต่ว่าเรามึงตกกูมีเงิน
โชคโชคโชค
ว่ามัน พัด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 จะมาจากสีเนาะ
ไอ้ตีมันตัวใดวะเนี่ย
สิวยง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 มา
ไอ้ตีมันตัวใดจ้ะ
บ่ได้ตียากต่ำเฮียนพุ่นเลยมันก็
มันเลยทีเนี้ย
บ้านเลขที่มันสี่หนึ่ง
เอา เอาสิ
สี่หนึ่งเลย
สิปั้นบ่เอาอันนี้น้ำยานุ่งครึ่งหนึ่งปั้นหมู
คือสี่หนึ่ง แต่ว่ามันถึงสิเป็นลางเพราะว่า
อันนี้มื้อนี้สุกจังพาให้เราอีกครึ่ง
ว่าแมงกับบ้านมาใส่รถซื้อรถซื้อรถซื้อรถ
เพราะว่าพุ่งมาจากเทิงฟ้าลงมาใต้ลาง ลงมาใส่เฮียนแสดงว่าลาง นั่นล่ะยายฝันจังซี่ล่ะลูกหลานเอ้ย
พันบัวเขาซื้อเราตั้งเรา เขา
เอาไปเป็นแนวทางเด้อ
ปั่นแล้วตั้งเลย
อันเงินเหน็บหูห้าบาทห้าร้อยนี่ เขามันสีไป แล้วเครื่องนึงเหลืออยู่เครื่องนึงว่าซั่นว่ามันอีหยังซั่นนี่น่ะ อยู่หูนี่สิมันบนนี่เพราะว่าหูเนาะเหน็บอยู่หู
หูหาหูหกแล้วก่อน
เฮ้ยไม่เอาไหนนั่นไปหาเราเหน็บอยู่หู บ่ตีว่าตีบ่เป็นสิเอาตั้งแต่สี่หนึ่งนี่ล่ะข้างล่าง <laughs> ตีบ่เป็น
ที่ไปหาอะไรแบบนี้
อืมเงินไปหาร้อยเหน็บอยู่หู เครื่องนึงเขาเอาไปแล้วเหลืออยู่เครื่องนึง ก็สองห้าศูนย์เหรอเครื่องนึงเครื่องห้าร้อย เห็นบ่สิ เครื่องห้าร้อยคันที่คันที่ว่าสิซื้อดิอันนี้เว้าให้ฟัง เว้าให้ฟังซื่อๆอันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆเอาแต่สิซื้อแล้วแต่บุญแต่
มันต้องว่ากันมาเป็น
โชคแต่ลาภไผมันล่ะเนาะ อันยังว่าฝันเนาะมันบ่แม่นอีหลี
แม่น
ฝันก็ยังว่า
มันโป้งเหมือนมีโชคมีลาภ
คันมันนั่นก็มีขอให้มีโชคมีลาภฝัน โอ้ยบ่ฝันเป็นตาย้านคักดวงไฟพุ่งลงมาบักใหญ่เลยแหม ฝันจังซี่ล่ะเด้อลูกหลาน เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย ยายก็ฝันว่าจังซี่ล่ะมื้อนี้ยายไปทำบุญหัวกะมาวันพระ
เอาว่า
ยายไปทำบุญวัดป่าไงไปทำบุญวัดป่าหัวกะมามื้อนี้วันพระ
เอาคือบ่รู้ว่า
มื้อแลงก็สิไปสวดมนต์ ไปสวดมนต์นำเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นสิมารับรถเพิ่นสิมารับเอาไปสวดมนต์อยู่ วัดป่านำเพิ่นพุ่นล่ะ
ต้นน้ำ
คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อลูกหลานเอ้ยเอาไปพิจารณาเบิ่งยายฝันได้เว้ายายตื่นเต้นแท้ๆดิเพราะว่ามันว่ามันเป็นอีหลีพุ่นดิ คลิปนี้มีเท่านี้เด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ยขอให้โชคๆเด้อโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายบัดเนี้ย ซื้อลางรถสี่หนึ่งอย่าไปซื้อตุ อย่าไปเอาบนเอาลางอย่างเดียวเลยสี่หนึ่ง บนยายฝันมื้อนั้นก็หก เจ็ดหกนั่นล่ะบน ลองมึงเด้อลูกหลาน คลิปนี้ก็มีเท่านี้ล่ะจ้าขอให้โชคๆมันๆปังๆปังๆเด้อจ้า ลำรวยลำรวยลำรวยโชคๆมันๆ
เอาเดี๋ยวมา